ฟังธรรมะวันอาทิตย์นะดูสงบกว่าวันเสาร์แปลก คนมาฟังเทศวันเสาร์คงมี โครงการ ไปเที่ยวต่อใจวอกแวกวอกแวก พวกวันอาทิตย์เนี่ยเจียมเนื้อเจียมตัว ฟังเทศเสร็จต้องรีบกลับบ้าน เมื่อเช้าหลวงพ่อถามทีมงานมูลนิธิ ช่วงนี้ โควิดระบาดเยอะ พวกเราที่จองลงทะเบียนเข้ามาในศาลา ต้องโทรมา ยกเลิกนะ มีหลายคนว่าเป็นโควิด คนไหนคิดว่าแข็งแรงก็ไม่เป็นไรนะคนไหนไม่แข็งแรงอายุมากอะไร ก็อย่าเพิ่งกาดตก รักษาตัวเองไว้ จะได้มีเวลาภาวนามากๆหน่อย วันนี้ก็คง เทศจบแล้วพวกเราควรจะรีบกลับไปเลือกตั้ง เป็นงาน เพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อลูกเพื่อหลานของเราวันข้างหน้าด้วย เมื่อวานหลวงพ่อพูดถึงพระโมคคัลลาช พระโมคคัลลาชไปถามพระพุทธเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบุคคลตามเห็นโลกอย่างไร มัจจุราชจึงมองไม่เห็น พระพุทธเจ้าตอบว่าบุคคลเห็นโลกโดยความว่าง เห็นโลกเป็นความว่างมัจจุราชจะมองไม่เห็น แล้วหลวงพ่อก็อธิบายต่อการที่จะเห็นโลก เป็นความว่างนั้นมันทำได้หลายแบบ พวกหนึ่งก็น้อมจิตให้ว่างๆอันนั้นอย่างมากที่สุด ได้ไปเป็นอรูปพรหมทำจิตให้ว่าง บางคนก็ใช้คิดเอา เห็นอะไรก็บอกตัวเองว่านี่ไม่ยึดไม่ยึดไม่ยึดไปเลย มันก็ยึดวาทะว่าจะไม่ยึดนั่นแหละ บางคนก็สอนกัน มี คนเคยไปเรียนกับหลวงปู่ดูล ก็ขอบวชกับท่านท่านไม่บวชให้คนนี้จะสอน อีกแบบ สอนให้ไม่คิด พยายามที่จะทำจิตให้นิ่งสนิทเลย ไม่คิดนึกปรุงแต่ง การแต่งจิตไม่ให้คิดนึกปรุงแต่งก็คือความปรุงแต่ง เรียกว่าอาเนญชาภิสังขาร ทางเดียวนะที่เราจะเข้าถึงความว่างได้จริงๆเจริญวิปัสสนากรรมฐานไป รู้กายอย่างที่กายเป็นรู้จิตอย่างที่จิตเป็นไปเรื่อยๆนะ แต่ก่อนจะไปรู้ได้จิตต้องมีกำลังตั้งมั่นมีสมาธิที่ถูกต้องก่อน จิตจะมีสมาธิที่ถูกต้องได้ ต้องรักษาศีล ถ้าไม่มีศีลสมาธิไม่เกิดหรอก เกิดอยู่ได้แวบเดียวก็เสื่อม ถ้าไม่ตั้งมั่นยาวนานถึงขนาดเอาไปใช้งานได้จริง งั้นบทเรียนของไตรสิกขาเป็นสิ่งที่พวกเราทิ้งไม่ได้ ศีลต้องรักษา สมาธิต้องฝึก การฝึกสมาธิไม่ใช่ฝึกให้จิตนิ่ง ฝึกให้จิตนิ่งมันมีมาก่อนพระพุทธเจ้า ตอนท่าน ออกจากวังมาบวชเป็นนักบวช ท่านก็ไปหัดเข้าฌานกับฤาษี ไปเรียนกับอาราธดาบส ได้ฌานที่เจ็ด เป็น